ก็ในวันที่ผมรู้ว่าผมจะเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้ ผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ผมใฝ่ฝันว่าผมอยากจะเป็นนักบอลอาชีพ แล้วผมก็เชื่อว่าที่นี่จะทำให้ผมมีความฝันเป็นจริงครับ ก็ผมก็เริ่มเล่นฟุตบอลที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงชอบเล่นฟุตบอล รู้ตัวอีกทีก็ชอบมันไปแล้ว ผมก็พยายามฝึกซ้อมทุกๆวันให้ตัวเองเก่งขึ้น จนได้แข่งขันกับทีมโรงเรียนและทีมแถวๆบ้านครับ วันที่ผมได้เข้ามาร่วมโครงการ You Make Plus Road to Cerezo โครงการนี้ก็ทำให้ความฝันของผมใกล้ความจริงขึ้นมาเรื่อยๆ ผมได้โอกาสไปซ้อมฟุตบอลถึงประเทศญี่ปุ่นครับ ยิ่งทำให้รู้เลยว่าคำว่าฟุตบอลมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้จักอีก ประสบการณ์ครั้งนั้นผมไม่มีวันลืมเลยครับ ความฝันของผมคงจะไม่เป็นจริงเลยครับ ถ้าหากไม่มีทาง You Make Plus ที่หยิบยื่นโอกาสนี้มาให้ผม อยากให้ทุกคนที่มีความฝันเหมือนกับผม จงตั้งใจและวันหนึ่ง You Make Plus ก็จะมอบโอกาสดีๆ เหมือนที่ผมเคยได้รับ จงอย่าทิ้งความฝันของตัวเองกันนะครับ ผมขอขอบคุณ You Make Plus ที่ยืนหยัดเคียงข้างทุกเป้าหมาย